เป็นกรรมพันธุ์ด้วยค่ะ คุณพ่อของแต้มเนี่ยก็เป็นแล้วก็แต้มก็เป็นถุงใต้ตาตั้งแต่อายุยังยังน้อยค่ะ ความมั่นใจเนี่ยก็คือไม่มีเลยก็คือคิดว่าตัวเองอะหน้าดูแก่อย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เพื่อนชอบทักว่า เอ๊ะทำไมวันนี้หน้าดูง่วงจังแบบเพิ่งตื่นเหรอ
ตัวคุณแต้มรู้สึกไหมคะว่าหลังจากเอาถุงใต้ตาออกไปแล้วเนี่ยชีวิตดีขึ้นจริงๆ
ดีขึ้นค่ะ ก็มีความมั่นใจมากขึ้น เวลาแต่งหน้าไปไหนมาไหนก็ไม่ต้องกังวลเรื่องถุงใต้ตาค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่เจ็ดแล้วนะคะ หลังจากที่ได้ทำถุงใต้ตาด้านในมาค่ะ สังเกตได้นะคะว่าใต้ตาเนี่ยไม่มีรอยช้ำรอยแดงอะไรเลย ก็เหลือแค่รอยบวมอยู่นิดหน่อยนะคะ หมอก็แนะนำให้ประคบเย็นแล้วก็หยอดน้ำยาฆ่าเชื้อนะคะ แล้วก็ส่วนตาด้านซ้ายเนี่ยมีรอยแดงอยู่นิดนึง คุณหมอก็บอกว่า เอ่อไม่เป็นอันตรายใดๆนะคะ สามารถล้างหน้าแต่งหน้าได้เป็นปกติ หลังจากทำถุงใต้ตามาเป็นวันที่สิบแล้วนะคะ สังเกตได้ว่าใต้ตาเนี่ยเรียบเนียนขึ้น ถุงใต้ตานี่หายไปเลยนะคะ ลองสังเกตด้านข้างนะคะ คือหายไปเลย สัมผัสได้เป็นปกติ
เป็นวันที่สิบห้านะคะ หลังจากทำถุงใต้ตามานะคะ หลังจากที่ทำมาเนี่ยใช้ชีวิตได้ตามปกติเลย ไม่รู้สึกเจ็บ แล้วก็รอยแดงในตาเนี่ยที่เกิดจากเอ่อเส้นเลือดฝอยในตาแตกเนี่ยนะคะ ก็หายหมดเลยนะคะ
ขึ้นนะคะ โอเคไม่ทิ้งรอย แผลมีเดียมนะคะ ไม่ทิ้งแผลเป็นอะไรไว้เลย
สวัสดีค่ะ แต้มนะคะ อายุ ยี่สิบห้า ปีค่ะ วันนี้นะคะ ก็มา follow up ค่ะที่ inZ Clinic ค่ะ ทำถุงใต้ตานะคะ ครบ หนึ่ง เดือนค่ะ หลังจากทำไปเนี่ยค่ะ ก็กลับไปทำงานได้ตามปกติ คนรอบข้างเนี่ยไม่มีใครทักเลยว่าไปทำอะไรมา ก็จะไม่มีแผลด้านนอกนะคะ คือแผลมันจะอยู่ด้านในแล้วก็ เวลาหลังจากที่เราทำเนี่ยค่ะ การดูแลเนี่ยก็จะง่ายกว่าแผลด้านนอก เป็นการทำศัลยกรรมที่แทบไม่ต้องพักฟื้นเลยค่ะ หมอก็เป็นจักษุแพทย์โดยตรงค่ะ ก็เรามีความมั่นใจว่าหมอเนี่ยมีความชำนาญในด้านนี้มาโดยตรงค่ะ แล้วก็ดูจาก เอ่อ feedback จากคนที่มาเคยทำนะคะ คือเขา ผลออกมาทำได้ดีค่ะ คือสวยทุกคนค่ะ